แนะนำวิธีการหาตั๋วอีลิท ให้เข้าไปที่รอยแยกมิติ แต่เราไม่ต้องมีข้อแม้ว่าเราต้องถึงเลเวลสามสิบห้าก่อนนะครับ จากนั้นให้เข้าไปที่ร้านค้านะครับ การหาเหรียญเราต้องไปผ่านด่านก่อนนะครับ แต่ละด่านบางทีเราจะได้สิบเหรียญหรือยี่สิบห้าเหรียญนะครับ เราต้องเก็บตรงนี้มาแลก ถ้าเราเก็บครบห้าสิบเหรียญแล้วเราสามารถมาแลกได้เลยนะครับ มันมีจำกัดถึงยี่สิบใบ